เพิ่งมาเจอ เห็ดนางรม oyster mushroom อันนี้เป็นป่ายางมาจากพูนประมาณสองกิโลเมตร เขาเอาไปทิ้มไว้ป่าเก่า แต่ว่า ให้เขาเอาไปทิ้มไว้ป่าเก่า แต่ว่าอยากย่างเลาะเรื่อยๆก็เลยย่างมาฮอดพี้สองกิโลเมตรสามปีบ่ได้มาหม้องนี้ เขาเจ้าจนตัดป่าหมดแล้วเหลือแต่ฝั่งทางนี้ คิดว่าอาจสิจำได้ก็เลยลองย่างมานี่ เห็นไหม Oyster mushroom นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ อันนี้เห็ดนางรมบ้านเฮา เป็นเห็ดนางรมบ้านเฮาเด้อนี่ นี่ อืมหอม เอาไปผัด ผัดเนย แต่ว่าเขาเจ้าอยู่พี้เขาเจ้าก็สิกินแต่ผัดเนย คันเราไปเราก็สิเอาไปแกง แต่ว่า ผัดเนยแซ่บกว่า <laughs> คันแกงมีหน่อไม้หน่อไม้ก็เอามาจากบ้านอยู่ มาจากอุดรนี่แม่นหมดเลยเห็นบ่ นะอ้อมต้นเลย นี่ นี่ อืม ใช่หมดเลยนี่ เดี๋ยวสิเก็บเห็ดกัน เสียงกวางก็แล่นตึบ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 อยู่ น่าจะเห็นเนาะ เก็บแป๊บนึง เก็บก่อนแล้วค่อย ตัดแล้วกัน นี่ หลายอยู่ อันซุ่มหนึ่งอยู่สูง เดี๋ยวให้ดู นี่ นี่ เห็นไหม กำลังอ่อนๆ กินแซ่บเลยล่ะ นี่ ย่างมาเรื่อยๆ สิตัดขา นะ ดอกอ่อนๆเลย เห็นไหม โอ้ ผู้ใดว่ามันเป็นคือหินนี่เด้ มันบ่แม่นยุง ปกติมันคือบ่กัด มื้อนี้มามันคือกัด โอ้ แป๊บเดียวได้เต็มตะกร้าอยู่เด้ มันเป็นคือหินกัด มันบ่แม่นยุงกัด มันเป็นแบบตัวน้อยๆคือหินบ้านเฮาน่ะ คันย่างนะบ่กัดอยู่ซื่อๆ ปิงมันกัด นี่ เรียบร้อย นี่ทุกคน Oyster Mushroom เห็ดนางรมบ้านเฮา ไปละเด้อย่างต่อกัน บ๊ายบาย